นี่ ไม่ใช่อะไรนะคุณ Ron คะ
ครับ
มีคุณพี่ท่านนี้แหละที่จิ๊บแบบหมั่นเคี้ยวที่สุด
ทำไมครับผมเพราะว่าอะไรครับ
เลยแบบเนี่ยดูสิกรี๊ดจะเป็นลมอยู่แล้วอ่ะคุณพี่ดูอะไรนะคะพี่คะ
อ่า
ซอฟคอมีมือ โอ้ยหอมชิคกี้ ขอ
ขอครับ
หนูประมูล 1,000 พี่หม่ำแจกเลยขอ
อ๋อหยิบจริงหยิบจริงนะ
หยิบเจ๊อาอยากแจกให้คุณ Ron ให้เองคุณ Ron สั่งขี้มูกด้วยค่ะอย่าลืมสั่งขี้มูก จักรแล
ขอบคุณครับ
โด ถึงขั้นนั้นคือกรี๊ดมากเลยเห็นบอกว่าเมื่อปีที่แล้วก็มา
ถูกต้องครับผม
ปีนี้ก็มาขออนุญาตตรวจตรงกลางนิดนึงนะคะโอเค
อ๋อได้ครับได้ครับผมตรงนี้นะครับได้ครับ
ปีนี้ก็มาจะบอกว่าปีนี้เนี่ยดูแบบอวบอิ่มดูมีน้ำมีนวลดูหน้าตึงหน้าเด้งมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไหนๆก็เป็นการสะกิดใจใช่เลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับได้ครับ
นะคะแชร์นิดนึง
ได้เลยนะครับผม
ด้วยส่วนตัว
ครับ
พูดตามแบบต้อง
ส่วนต้องยังไงต้องไงครับ
พูดแบบนี้นะ
ครับ
ด้วยส่วนตัว
ใจส่วนตัวอันนี้ไม่
น่ารักเขาบอก ไม่ทำไงเขาทำจริงๆก็คือโดยส่วนตัวคุณ Ron จะมีวิธีการดูแล
ครับผม ครับ
สุขภาพผิวหน้าไงบ้างคะ
ได้ครับก็จริงๆแล้วนะครับการดูแลตัวเองครับเป็นเรื่องที่ไม่ยากผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้ครับแต่บางครั้งเนี่ยปฏิบัติไม่ได้
ปฏิบัติยากเลย
ถูกต้องครับอย่างเช่นเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับอย่างน้อยเนี่ย6 ถึง 8 ชั่วโมงต่อวัน
คุณ Ron กี่ชั่วโมง
ผมนอนจริงๆผมเป็นคนนอนประมาณ7ครับ7 ชั่วโมง
7ก็เกือบอยู่
ใช่ครับแล้วก็
คุณพี่คะ
ครับ
แฟนคลับมากี่ชั่วโมงคะ
กี่ชั่วโมงครับวาย
3 ชั่วโมง
เนี่ยพอนอน3 ชั่วโมงนอนน้อยครับสุขภาพจะไม่แข็งแรงแล้วก็สิ่งที่สำคัญครับการทานอาหารนะครับให้ครบ5หมู่แล้วก็เรื่องของผักผลไม้แล้วก็เรื่องของน้ำดื่มนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ ออกกำลังกายพูดถึงการออกกำลังกายคุณ Ron ชอบออกกำลังกายประเภทไหนคะ
ครับ จริงๆแล้วผมเข้าฟิตเนสครับผมอาทิตย์หนึงเนี่ยประมาณ3 ถึง 4 ครั้งครับหรือว่าถ้ามีเวลาว่างผมก็จะไปบางทีก็มีไปว่ายน้ำบ้างบางทีไปวิ่งบ้าง
ว่ายน้ำอุตะ
ใช่ ใช่ครับ
อุตะอุตะว่ายน้ำที่ไหนคะ
ที่อาสาว่ายน้ำของหมู่บ้านครับผม
โอเคก็คือใครจะเข้าก็ต้องเป็นลูกค้าที่หมู่บ้านเพราะฉะนั้นหลายท่านที่รวมดิฉันด้วยก็คงอดนะคะ
เออ ใช่ครับ แต่ว่าผมก็เรียกว่ามีเทคนิคพิเศษครับสำหรับใครที่เขาเรียกว่าคือในปัจจุบันนี้การดูแลตัวเองเนี่ยคือเดี๋ยวนี้เนี่ยสาวๆเขาสวยหล่อกันมากขึ้นนะครับนี่เลยครับผม
ค่ะ
Slimming Plus
คอร์สนั่นเองนะคะ
ใช่ครับคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วครับมีแต่ละคนเนี่ยจะมีปัญหาแต่ละจุดที่มันแตกต่างกัน
จ้ะ
แล้วก็อยู่ที่ว่าเราแต่ละคนเนี่ยจะบำรุงหรือว่าจะรักษาส่วนไหนเป็นพิเศษ
โอ้โห
แต่ที่นี่นี่คือมีหมดทั้งรูปร่างตั้งแต่หัวจรดเท้าครับ
คือคุณ Ron น่ารักมากคือแบ่งปันในเรื่องของการทำงานที่ไม่ต้องทำอะไรมากเลยอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเลย
เราต้องช่วยกันครับ
คุณ Ron น่ารักมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณ Ron น่ารักขนาดนี้เดี๋ยวเจ๊จะเชิญคุณ Ron เนี่ยไปล่องเรือ
ครับ อ่า
วันที่ 27 เมษายนนี้นะคะเราจะมีการล่องเรือกับเหล่าดาราเซเลบมากมาย
ครับ ครับผม ครับ
นะคะถ้าเกิดคุณ Ron สนใจเชิญชวนด้วย
ยินดีมากครับผมยินดีมาก
นะคะจะมีคุณป๋อคุณเอ๋เป็น
ครับ
brand ambassador นะคะพาล่องเรือแพ็กเกจคู่อย่างเงี้ยไปด้วยกันอย่างเงี้ย
ครับ อ่าไปด้วยกันไปด้วยกัน
ก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ยดูดิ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  ก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณนะครับขอบให้คุณ Ron เหรอขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะ
ชอบเป็นคนแทรกกลางตลอดเลย แทรกตลอดเราก็จะแบบไปด้วยกันอยู่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้เก็บก่อนนะคะโอเคค่ะขออนุญาตนะขออนุญาตนะไม่ได้โกงนะไม่ใช่แฟนเพจเกลียดมาก
ได้ครับได้ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ ขอบคุณครับ
MC คนนี้
ไม่
ไม่ได้เลยก็คือถ้าไปด้วยกันแบบนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 50,000 บาทแต่ถ้าคุณ Ron ไม่ไปพี่จิ๊บไปคนเดียวเนี่ยก็
ครับผม
30,000 บาทหนึ่งที่นั่ง
อ่า
30,000 บาทนะคะ
แต่ว่าสองคนที่ไปเป็นคู่คุ้มกว่า
คู่คุ้มกว่า
คุ้มกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะไปเป็นคู่ 50,000 จัดเลยนะคะแล้วก็ไหนๆคุณ Ron มาพูดถึงในเรื่องของการทำหน้า
ครับ ได้เลย
เราจะมีอย่างหนึ่งคุณ Ron จะเป็นคนที่หน้าเหมือน
ใครมีบัตรเครดิตมีเลขเจ็ดอ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับนะโชคดีเลยนะครับ
อ้าวเชิญค่ะลูกค้าเชิญ เปิดกล้องด้วยนะคะถ่ายภาพ
ได้เลยเชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ เก็บบัตรไปเลยค่ะไม่ต้องเอาไม่ต้อง ลูกค้าบางท่านลืมเอาบัตรเครดิตให้จิ๊บไปเลย
เอาเหรอครับ
จริงแล้วก็มาเอาอีกทีหนึ่งตอนเย็นโอ้ฉันลืมบัตรเครดิตนะคะเดี๋ยวจะไม่ถึงนะคะ
โอเค ยินดีด้วยนะครับเจ็ดเชิญนะครับเชิญเลยครับมีกล้องไหมครับ
ถ่ายรูปให้นิดหนึ่งนะคะ
เชิญเลยครับยินดีด้วยครับผมนะครับ
มีไหมคะ
มีไหมครับบัตรเครดิตครับผมเลขเจ็ดนะครับ
ลูกค้าที่มีบัตรเครดิตเชิญเลยค่ะตอนนี้นะคะเชิญเลยเชิญเลยจ้า ร่วมสนุกกันนะคะมีไหม เชิญค่ะลูกค้าค่ะ เชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณพี่คะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราคุณพี่เปิดกล้องแป๊บนึงครับ ตอนนี้คุณพี่ยังเปิดกล้องไม่ได้เชิญครับนั่งลงครับ
เราใช้เวลาคุณพี่ทั้งหมด3 วินาทีกล้องเธออยู่ไหนเธอ
ได้ครับเดี๋ยวหากันนะครับมาเดี๋ยวเชิญก็ได้ครับ
เชิญพี่ด้านนี้ก่อนก็ได้ค่ะเชิญ
ยินดีนะครับ มาถ่ายรูปกัน
เปิดกล้องเจอยังนะคะ
ได้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอากันนะครับมาครับเลย
เชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นะคะผู้ตายลืมถือ gift voucher ด้วยค่ะสิ่งทำมาหากินของหนูเลย
มีป้ายไฟนะ
ขอบพระคุณค่ะ1 2 3เปิดไฟหรือยังพี่ เปิดแล้วนะคะโอเคขอบพระคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับเชิญครับเชิญเลยครับมาอีกหนึ่งครั้งนะมา
เชิญค่ะ เชิญค่ะ คุณพี่กรี๊ดก่อนค่ะ โอเคโอ้โหแสบรูหูมากอันนี้แฟนคลับนะคะ อย่าไปว่าหนูที่เพจพี่ไม่ได้เลยนะแฟนคลับคุณ Ron ห้ามไปว่าหนูที่เพจนะ
สวัสดีครับแฟนคลับผมใจดี
ห้ามเลย โอเค
ได้ครับ
พี่บอกว่าหนูน่ารักเลยฟูจิด้วยนะคะขอบคุณค่ะโอเค ได้กินฟรี โอเค1 2 3นี่นะคะเอาขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ๋อด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญครับมีด้านนี้ครับมีด้านนี้หนึ่งใบด้วย
เสียงไม่ตก เหลืออีกสอง เซ็นชื่อนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวเซ็นชื่อรับเนาะ
พี่คะด้านนี้ด้านนี้เลย
โอเคครับแล้วก็มีคุณพี่ท่านนี้ครับ
ค่ะ
เลขเจ็ดนะโอเคมีเโอ้
จ้า ผู้ไทยตอง
อันนี้ตองเจ็ดเลยทีเดียวนะฮะเก็บเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญไว้ช่วยโทษนะครับขออนุญาตนะครับตัวเล็กพักมาตรงกลางนะโอเค
หนึ่งไหนกล้องพี่อยู่ไหนคะ กล้องเอาตายแล้วแล้วใครจะเมมให้พี่คะเนี่ยด้านนี้นะคะ หนึ่งสองสามแชะโอเค ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ เชิญค่ะ
ได้นะครับโอเคมีเลขเจ็ดขอบคุณมากนะครับยินดีด้วยนะครับเชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ ลูกค้ามีกล้องไหมคะ
มีกล้องไหมครับ
ตายแล้ว
โอเคถ้าไม่กล้องนี้ก็ได้ครับ
ไปที่เพจแฟนเพจของคุณ Ron ได้นะคะไป save รูปได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับผมยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่เชิญค่ะ
มีไหมครับอ๋อ
เชิญเลยค่ะ สักครู่นะคะ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ของรางวัลเรามีหลายขั้นตอน